สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับบอลฟอร์ดปทุมนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมาส่งมอบรถนะครับอยู่ที่จังหวัดกระบี่ นะครับผมลูกค้าผมก็เป็น ข้าราชการเนาะเป็นอาจารย์ด้วยนะครับผมก็ จะมารีวิวนะครับรถกระบะเรนเจอร์นะครับ XLT นะครับจะเป็นเกียร์ manual นะครับ ราคาตั้งขายนะครับอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้นะครับได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ชุดแต่งนะครับแล้วก็ออปชั่นอะไรกันบ้าง นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานอย่างแรกนะครับที่ผมได้ถอดนะครับแล้วก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับจะเป็นเซตของกระจังหน้าก่อนเลยนะครับ เดิมๆจะกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับแล้วก็โลโก้ฟอร์ดนะครับจะเป็นสี สีน้ำเงินนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเล็กๆนะครับตรงนี้ผมเปลี่ยนนะครับ ให้นะครับเป็นกระจังหน้างานของแรปเตอร์ให้ นะครับผมตรงนี้ลูกค้าพิเศษนะครับสั่งทำเป็นฟอนต์สามมิติ นะครับมีการทำเฉดสีสีดำนะครับแล้วก็แซมด้วยสีแดง นะครับผมเพื่อให้มันมีความ สวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีไฟ เป็นไฟสิวนะครับเป็นสีขาวให้ นะครับผม เสริมหล่อนะครับด้วยชุดกันชนนะครับ เป็นของงานของ Hamer ให้นะครับเป็นเหล็กกล้าเหล็กแท้นะครับ อ, ออกจากโชว์รูมของเรานะครับมี warranty นะครับมีประกันให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ยังมีห่วงนะครับโอเมก้า สีแดงนะครับเอาไว้ลากเอาไว้จูงได้เหมือนกันนะครับผมก็บอกเลยครับว่าคันนี้นะครับแข็งแรงมากๆเลยนะครับ เรามีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ยังมีไฟไฟหรี่ให้นะครับในส่วนของตัวกันชน นะครับรวมถึงตัวสกู๊ปข้างบนนะครับ ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปรูปม้านะครับส่วนสกู๊ปเนี่ยผมมีให้กับลูกค้าเลือกประมาณ หลายแบบนะครับมีสกู๊ปทรงสูงทรงเตี้ยนะครับทรงอ่าทรงแรดนะครับผม ตรงนี้ลูกค้าใช้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับทรงสูง นะครับ โทนด้านข้างนะครับจะเน้นเป็นสีดำดำเงาแล้วก็แซมด้วยดำด้านนะครับ นะครับแล้วก็โลโก้ม้านะครับลูกค้าใช้เป็นสีแดง อ่าก็จะดูรับกันกับตัว Hamer นะครับตัว ฟอนต์ด้วย นะครับผม ครับผมไฟตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนนะครับที่เป็นโครมเดิมนะครับที่เป็น แอล อี ดี ธรรมดานะครับใส่เป็นเซตของไฟมัดแตงให้นะครับผมมีครีบมัดแตงให้สามครีบนะครับแล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้านข้าง รวมถึงตัวลูกแก้วนะครับตรงนี้ลูกค้าใช้เป็นลูกแก้ว สีขาวนะครับผมแล้วก็โครมเบ้ารองลูกแก้วนะครับใช้เป็นแบบวงกลมให้ นะครับก็ถือว่าจะสปอร์ตนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนชิ้นงานด้านข้างนะครับ ตรงนี้เราติดตั้งนะครับเป็นเซตของชุด วายบอดี้ ให้นะครับผม เนี่ยครับ จะเป็นการทำตีโป่งด้านข้างออกมานะครับทำให้รถมันดูอวบดูอ้วนขึ้นนะครับแล้วก็ดูใหญ่ขึ้น นะครับผมเอาเฉพาะ วายบอดี้ นั้นก็หลายหมื่นนะ บอกไว้ก่อนนะครับมารับกับกับตัว ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อก็จะเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับกับงาน วายบอดี้ นะครับผมไม่มีหมุดนะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเซตแม็กยางกันนะครับ ตรงนี้ ปกติเดิมๆนะครับจะเป็นแม็กนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับจะเป็นยาง ดันลอป ตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับเราใส่เป็น ยาง ลบตายางให้นะครับแล้วก็พิเศษนะครับแม็กจะเป็นออฟเซ็ตขอบยี่สิบลบยี่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวมาดูความลึกของยางกัน นะครับผม ก็ยังมีการทำ damage นะครับ มีการทำเฉดสีนะครับเป็นสี metallic นะครับเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับให้มันแซมเข้ากับตัว ดำเงานะครับให้รถมันมีมิติหน่อยนึงนะครับ เราเสริมแม็กกับยางไปแล้วนะครับเราก็ยังมี ตัวปีกนกให้ นะครับผมเป็นงานของยูนิคอร์นนะครับปีกนกปรับองศาได้ นะครับผมก็จะช่วยทำให้ น้ำหนักของล้อนะครับผมกระจายน้ำหนักได้เท่าๆกันนะครับการวิ่งก็จะดู smooth ขึ้นดูลื่นขึ้นนะครับเพราะว่าเรา เปลี่ยนในส่วนของตัวแม็กยางเนาะตรงนี้ แม็กยางนะครับก็สามารถใช้งานได้หลายปีนะครับยางก็จะเป็นยางมัดนะครับอาจจะมีเสียงนิดนึงนะ นะครับผมอาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย นะครับผม ตัวนี้ผมพิเศษนะครับผมติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะครับก่อนวันที่จะปล่อยรถจริงๆนะครับเป็นงานอของไวไลน์นะครับสัญลักษณ์นะครับจะเป็นสีแดงให้ชัดเจนนะครับให้มันรับกันกับตัว ข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าเน้นโทนเป็นสีแดงสีดำนะครับส่วนตัวกับข้าง ชิ้นงานของมันเองนะครับจะเป็นสี ดำดำด้านให้นะครับผม ชุด เบ้ารองมือจับนะครับตรงนี้เราตั้งเป็นสีดำเงาให้ ฟิล์มนะครับลูกค้าใช้เป็นหกสิบ นะครับด้านข้างส่วนด้านหน้านะครับใช้เป็นห้าสิบรอบคันนะครับจะเป็นเซรามิก สาม เอ็ม ให้ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวกันศาสตร์ กันศาสตร์ตรงนี้เราติดตั้งให้นะครับรวมถึงราวหลังคาให้ด้วยนะครับราวหลังคาเนี่ยเราไม่ได้ทำการเจาะนะ เราใช้เป็น ยาแนวนะครับแล้วก็อัดทับด้วยซิลิโคนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้มันมีความหนาแน่นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเจาะเนี่ยอาจจะทำให้เวลาฝนตกนะครับ พวก กันสนิมได้นะครับเวลาสนิมขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวข้างหลัง ข้างหลังลูกค้าใช้เป็นสติกเกอร์นะครับของ Raptor นะครับเอามาคาดไว้นะครับเพื่อให้มันมีมิติหน่อยนึงใช้เป็นสติกเกอร์สีสีเทา นะ ซุ้มล้อก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับผมชุด sport bar นะครับเราใช้งานเป็นของ Outlander อีกแล้ว นะครับ ก็ คันนี้จะพิเศษกับเพื่อนหน่อยนะครับจะทำเป็นต่อ เป็นตะแกรงเป็นถาดข้างบนให้นะครับเผื่อว่าลูกค้าจะใช้งานเป็นพวก ขนสัมภาระนะครับวิ่งต่างจังหวัดนะครับก็ถือว่าใช้งานได้จริง นะครับผม ชุดไฟนะครับตรงนี้เราติดตั้งเป็นไฟ ไฟท้ายแบบรมดำให้นะครับโดยปกตินะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมีการแบ่งช่องนะครับ ตรงนี้เป็นไฟแต่งนะต้องบอกก่อน นะครับพิเศษให้กับคุณลูกค้าเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาดูชุดชุด ครอบฝากระบะท้ายตรงนี้เราติดตั้งนะครับเป็นสี ดำเงาให้นะครับแล้วก็มีการทำสีฟอนต์ด้วยนะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ คลิปสีแดงนะครับเข้ามาแซมด้านข้างหน่อยนึง อ่าก็ถือว่า ลงตัวมากเลยนะครับผม เรามี กันชนท้ายแต่งให้ด้วยนะครับตรงนี้ใช้เป็นงานกันชนท้ายของตัว G นะครับผม อ่าดูได้ครับว่าถ้ากันชนท้ายเดิมๆนะครับ เราใส่ไม่ได้นะถ้าเกิดเราเราทำการตีโป่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เราใส่เพื่อให้มันรับรับกันกับตัว วายบอดี้ เซตตรงนี้ด้านข้าง นะครับผมแล้วก็ระยะระยะของมันนะครับก็ถือว่า เนี่ยครับประมาณ เข้าไปลึกประมาณประมาณนิ้วหนึ่งอะครับผมก็ถือว่า อ่า กำลังดีนะถ้าบางคนไปติดตั้ง roll bar นะครับที่ไม่ได้ออกจากศูนย์นะครับผมก็อาจจะ อ่าความห่างของตัวรถนะครับกับตัวกับตัวกันชนท้ายนะครับก็จะมีความห่างหน่อยนึง มันจะไม่สวยแบบนั้นนะครับแต่ตรงนี้เราจัดทรงให้มันเข้ากับเซตของ วายบอดี้ ให้ นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ข้างในห้องเครื่องโดยสารกันนะครับอย่างแรกครับจะเป็นเซตของพวงมาลัยนะครับตรงนี้เรา เป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้าให้นะครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับให้เราเล่นนะครับฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการรับสายโทรสายโทรออกนะครับรับสาย นะครับผมแล้วก็ ฝั่งขวานะครับจะเป็นแผงควบคุมฝั่งหน้าปัด นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูเซตหน้าจอนะครับตรงนี้ เป็นหน้าจอขนาดทัชสกรีนขนาดแปดนิ้วให้นะครับเป็น Sync สามแล้วนะครับสามารถ เปิด map นะครับผมดูนะครับสถานที่เพื่อให้เรานะครับ ไปยังสถานที่นะครับได้อย่างแม่นยำขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุด เบาะหนังนะครับก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานให้แล้วนะครับผม อ่า จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันข้างหน้าคลิปอีกทีหนึ่งเด้อ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับลูกค้า ท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากแต่งสไตล์บอลฟอร์ดปทุมนะครับมีการ ยกสูงนะครับตีโป่ง วายบอดี้แบบนี้นะครับก็สามารถทักหา พูดคุยกับผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะครับผมผมยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอาชีพไหนนะครับลูกค้าก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าถึงที่หน้าบ้าน แล้วก็ยังมีบริการส่งมอบรถนะครับเหมือนกับคันนี้เลยนะครับอยู่ที่จังหวัดกระบี่ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ฝากติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าผมจะมีคลิปคันไหนนะครับที่ สวยๆนะครับมาลงให้ชมกันอีกเดี๋ยวเจอกันใหม่ในในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ